ไม่ไม่อ่ะฮะสงสัยดูผิดแมปครับสงสัยดูผิดแมปสวัสดีครับวันนี้ เราอยู่กับแบบ Retail Tycoon สอง เออเป็นการสร้าง อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ ร้านค้า เออ แล้วแบบเป็นจำลองไงเอาชื่ออะไรดีวะ ชื่ออะไรดี ให้ใครนั่นแล้วกันนะเอาก็คอมเมนต์มานะว่าจะให้ชื่อว่าอะไรนะ มาไอ้ผมไม่เคยเล่นนะ ผมไม่เคยเล่นนะ คืออะไรวะ มันได้ทำอะไรวะ วางเหรอ อ๋อ ที่วางของปะวางไงอะวางอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้อ่ะต้องหมุนก่อนหรือเปล่า อันนี้อันนี้คือ คือหน้านี้หรือเปล่า เออ
A few moments later.
มาไอ้ไอ้นี้เล่นจริงแล้วมา หลังแรกคือเราต้องไอ้นี่เห็นใช่ไหม อ๋อ ถ้า อ๋อ อยากได้กระตะตะแล้วแหละตะกร้าไอ้ยกพูดแย่กลัวแต่อันนี้อะตะกร้าถึงความสะดวกตะกร้าเหรอ ตรงนี้นะ ห้าร้อยวางให้แล้วนะครับ ระวังอะไรเพิ่มไหมมาตั้งต่อ ตั้ง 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 ตั้งนี่คืออะไรเนี่ย ตู้เหรอเอาไหมหรือว่าเอาเอานี่ก่อนได้ basic basic ไปก่อนตรงนี้ แล้วก็ตั้งของตรงไหนอะตรงนู้นเหรอ นี่คืออะไร อ๋อ นี่ก็สั่งได้นี่หว่า นี่นะมันจะมีบอกนะว่าอันไหนมันใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้มาเจ็ดร้อยเออ มันมีคนงานอยู่ใช่ไหม เนี่ยคนขับส่งของ แต่พึ่งเลย เราไปเอาเองเลยอ่ะโอ้ยแรงเกินรถแรงเกิน รถโคตรแรงเฮ้ยกูจะตก กูจะตก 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 เด็กรถใหม่เลยโอ้ขับยังไงไว้ให้จะตกแบบไหนของเราอยู่ไหน ไป จริงเราจ้างพนักงานก็ได้นะครับ แต่มันดูตังค์ด้วย จ้างไปก็คืออาจจะอาจจะแบบไม่มีตังค์ซื้อของเลย ร้านไหนร้านนี้ฮะ อือฮึ เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้จบจบ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวไหนวะอันนี้เหรอ เราซื้ออะไรมานะนี่ใช่ไหม อายุหก แบบนี้ไป ไม่เอาเอาเอากล่องทั้งหมดก่อน อันนี้น่าขายดีน่าดูนะ คืออะไรเนี่ย ดูนะว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันซื้อแล้วมันใส่มั่ง ไม่ใช่ละ อ๋อมันเป็นไอศครีมพวกนมอย่างเงี้ย อุ้ยแต่แพงนะ แพงนะแพงนะ ซื้อเหรอแพงนะ แพงมากเลยนะครับ แพงเหี้ยครับ จะซื้อเหรอ ลองมาลองซื้อครับธุรกิจมันอันนี้ใช่ไหม ใช่อันนี้ใช่ปะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ นี่คืออะไรอ่ะ ใช่แหละมั้ง ใช่หรือเปล่า มองตรงไงดีอย่างนี้ไหม มองไงดีวะ อะไรอ่ะ อ๋อมันมีที่มันต้องการ เราขยับอันนี้ได้ไหมอ่ะ ขอรู้คัดเชื่อได้ไหม เอ็นพี่ขอรู้คัดเชื่อได้ไหมล่ะ อะคัดแล้วคัดเชียร์ตรงไหนครับอ๋อนี้ วางผิดฝั่งอีก ก็วางที่เดิมหรือเปล่าวะ นี่ไง เดี๋ยวต้องไปสั่งของนี่ว่ากันนะ เป็นอะไรนะผลไม้เหรอ เครื่องปรุงอันไหนวะ อ๋ออันนี้ ไม่มีตังค์อ่ะ อ่าสามร้อยก่อนแล้วได้ ครับแล้วก็ไปรับของ เฮ้ยอันนั้น อะไรวะน่ะไปดูร้านคนอื่นกันไหม เนี่ยเนี่ยอันนี้กาก ฮะ อะไรเนี่ยไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ฮาฮารานีฮารานี ขายรถหรือเปล่าอ๋อเออจอดดิพี่ จะเลยไปไหนล่ะ โอ้ อะไรวะ อ๋อร้านขายรถ นี่มันเอ้ยอยากได้คันนี้ นี่อยากได้คันนี้แต่มันดูของไม่ได้นะแต่อยากได้เท่ดี รับของกันเนี่ยเนี่ยแบบนี้ได้นะเนี่ยที่จริงอ่ะ ก็วะไปได้เห็นไหม ไงเล่นเล่นไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่ถึงหนึ่งวันเพียนละ ยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ คือตอนนั้นคืออะไรวะ ตอนนี้คือสำรวจแมปไปก่อนนะ ผมแมปไปเรื่อยๆนะครับ ยกเลิกการโหลด ฮะ ก็ตรงนี้ อันไหนครับ นี่ไหนวะ อันนี้ไอศครีมแล้วกันคนอื่นชอบกินผมก็ชอบกินไอศครีมอ่ะ นะสำรวจแมปกัน นะขับล้อๆไปเลย ล้อๆไปเรื่อยๆนั่นน่ะคืออะไรวะด้วน ในห้องนี้คืออะไรอ่ะอยากลงอ่ะ อ๋อรถติด คืออะไรวะ ยืนอย่างนี้เพื่อเริ่ม อ๋อมันยืน มา เอายัง สามสองหนึ่ง let's go let's go bro ก็แข่งคนเดียวก็ต้องอันดับที่หนึ่งดิ ไอ้นี่ไอ้นี่เล่นง่ายนะเล่นง่ายโอ้ชนเสียเลย โอ้เสียเสียเสีย เนี่ยเอาชนอีกแล้วโอ้ มันต้องแข่งกี่รอบวะเนี่ย เนี่ยชนอีกแล้วเสียเลย
Two hours later.
พอเถอะพอ เลิกไปตกตายเลยเหี้ยเหี้ยเดินไปแล้วเอ้าไอ้สัส เหี้ยเดิน ผมไม่ตายสักทีด้วย Reset player ก็ได้ เออกว่าจะเกิด สัตว์แล้วเกิดที่ร้านรถซะด้วย นี่คืออะไรจากการร้าน เอาข้อเร็วๆนี้ชื่อเอาชื่ออะไรนะอย่างที่ผมบอกนะเอาชื่ออะไรนะ นี่คืออะไรวะ เป็นไงครับ โอ้เราต้องล้างถังขยะแล้ว อะไรหมดวะ อะไรหมดเยอะสุด อะไรมันขายดีมันดูตรงไหนอะ ขายดีๆอะ รู้ไหมรู้นะ รถเชี่ยอะไรเบาขนาดนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยเดินเดินชนแม่งปะปิวแล้วอ่ะดูดิ ดูดิ ดูดิ ขับได้เลยอ่ะ ขับแบบไม่ต้องขับอ่ะดูดิ ดูดิเหี้ยขับแบบไม่ต้องขับ มันก็มันจะมีจะบอกผมหรือว่ามันเป็นความลับแล้วกันเดี๋ยว อี พี ต่อต่อไปผมก็จะเจออีกนะครับ อืม อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอยากได้อันเนี้ยซื้อซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งในราคา อุ้ย สัตว์แพงชิบหาย เอ๊ะเออว่าเราต้องมีน้ำด้วยวะน้ำให้แบบคนอื่นอย่างเงี้ยเออ ร้านอะไรไม่มีน้ำแปลกๆเออเอาน้ำก่อนเดี๋ยววางน้ำก่อน อันไหนนะ น้ำต้องอันไหนวะ น้ำอยู่อันไหนอ่ะ อันนี้ใส่น้ำได้ไหมอันนี้ตู้แช่แข็งอันนี้ตู้ อันนี้ตู้หุ้มเกราะ แพงกว่า ระวังตู้ไหนดี อย่างนี้ไหม เอออย่างนี้อย่างนี้แหละแล้วก็ซื้อน้ำมา ยี่สิบพอแล้วก็ไปรับเอ้าไปรับครับไปรับ เอานั่งขับไม่ได้ เอ้า ต้องนานรถหรือเปล่าต้องนานรถถึงจะขับได้ ได้ไง ผมลงทางลัดเลยนะ เฮ้ยรถใครเนี่ย เดี๋ยวไปดูรถพี่เขาดีรถพี่เขาฟังหรือเปล่า พี่ พี่รถพี่ไปไรพี่ ไม่คิดว่าน่าจะบอกนะว่า น้ำมันหมดน้ำมันหมดไอ้เหี้ย นี่ไงเขาจะรับของนี่ไง รับไม่ได้น้ำมันหมด อันนี้มาแล้วมาแล้ว เหี้ยเขาไปเติมตาปั๊มไหนวะ ไม่มีอะไรข้างล่างด้วยอ่ะ ใครมันแหกโค้งตกไปตายวะ แล้วใช่ไหมอ่าฉันวางสต็อก สต็อกเนี่ยเครื่องดื่มเว้ย เอ้า เอ้าเอาดีเอาดีๆวางไม่ได้เอ้า ต้องลบอะไรวะ แล้วน้ำอยู่ไหนอ่ะ อันนี้วางน้ำได้ เราวางน้ำมันนะครับ อันนี้วางน้ำได้จำได้ นี่ไง น้ำอะไรวะเข้าไปด้วยดิ Cush Purple ยี่ห้ออะไรวะ Cush Purple ฮะ ลูกค้าต้องต้องการอะไรอีกไหมครับหรือว่าเราต้องตกแต่งว่าลูกค้าจะเข้าเยอะขึ้น ตกแต่งไป เอางี้เนี่ยตกแต่งงี้ครับ ตกแต่งงี้นะไม่ได้ดิมันต้องลงมาอีกดิ มันสูงเกินไปหรือเปล่าตรงเนี้ย นี่ไงได้แล้วตังค์ คุณต้องการอีกสามสิบห้าดอลลาร์ โอ้ เออ โอ้ <laughs> พี่ครับช่วยซื้อผมนะครับพี่ พี่ครับช่วยซื้อผมนะครับพี่ เออพี่จ่ายเงินเลยพี่เร็วๆพี่ ผมพี่ช้าพี่เขาช้าอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะพี่ เออหรือว่ามันต้องมีที่จอดรถวะ ก็มีนะเว้ยถนนน่ะ มันสร้างที่จอดรถอีกยังไงอ่ะ นี่เหรอ หนึ่ง ฮะ หนึ่งพันบาทเลยเหรอ งั้นขอลบอันนี้ทิ้งนะอันนี้ไม่จำเป็นว่ะ ขอโทษทีนะพี่แต่มันไม่จำเป็นอ่ะ โอ้โห นี่ต้องรอ นี่ไง รอไปครับ เราก็ต้องรีขยะเรื่อยๆนะ ไม่งั้นลูกค้าก็จะบ่นเอาขยะเต็มนะ นี่คืออะไรเนี่ย สลับกล้อง อ๋อ สลับกล้องนี้ได้ด้วย นี่คืออะไร นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือน่าจะเป็นเพราะร้านเราหรือเปล่า คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ติดรถไปได้เปล่าลูกค้า โอ้ เราไปทัวร์แมปดีกว่า มันมีภูเขาไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะ ไปทัวร์แมปกันดีกว่า ขึ้นภูเขาไงก่อน โอ้ยชน นี่ไงปะ นี่ป่ะทางขึ้นภูเขา คืออะไรวะ มันขึ้นภูเขาไงอ่ะ ไม่น่าใช่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ว่าทำไมชนได้ โอ้ ก็อย่างว่าไอ้เหี้ย รถเรามัน มันแบบอ่อนนะไอ้เหี้ย ขนาดกูเดินชนแม่งปิวอะ ว้าว เฮ้ย มันสร้างร้านบนเขาด้วยได้เหรอ ร้านเขาดิ อ๋อ สร้างร้านบนเขาได้ด้วย เท่เท่ ถามว่าจะลงไงเหรอ นี่ไงทางลง ไม่ ไม่ อ่ะฮะ สงสัยดูผิดแมปครับ สงสัยดูผิดแมป โอ้โห โอ้โห เด้งด้วย เด้งด้วยกู เด้งให้กูด้วยนะ หนึ่งพันแล้ว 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 สร้างได้แล้วเนี่ย ไม่สร้างให้อ่ะ คืออะไร ไปสร้างที่จอดรถไฟฟ้าไหม หกพันไม่เอาเลยอ่ะ เปิดไม่มีเงิน นี่นะ เย้ ลูกค้าเยอะขึ้นแล้วว่า ยกลูกค้าเยอะขึ้นแล้วว่า โอเทจัด ตรงนี้เทจัด ครับ อี พี นี้ก็สนุกกันมากพอแล้วนะครับ ก็ ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บ มั่ว